สวัสดีค่ะ ช่องมาดามทำสวนค่ะ มื้อนี้บุ๋มจะพามาบำรุงพริกค่ะ บำรุงดอก บำรุงผลเนาะ นี่ได้เวลาแล้ว ต้นนี้ทางนี้บ่ได้บำรุงจักเทื่อค่ะ มีแต่รดน้ำ ดินก็เป็นดินเก่ากระถางเก่านี่ล่ะ บุ๋มพรวนดินให้เมื่อกี้นี่ รดน้ำไปมื้อเช้านี่ค่ะ รดน้ำล้างหน้าใบ เดี๋ยวมื้อนี้บุ๋มเห็นเขาออกดอกมาแล้ว ดอกพริกก็เริ่มบานแล้วค่ะ อาจจะมีจับหน่วยอยู่ จักหน่วยล่ะ หน่วยเดียว <laughs> เป็นบักพริกกะเหรี่ยงค่ะ พริกกะเหรี่ยง เดี๋ยวมื้อนี้เราจะมาบำรุงดอก ฉีดพ่นทางใบค่ะ สายๆ 8 โมงเช้าแล้ว บุ๋มเพิ่งแต่ทำความสะอาดคอกเป็ดเพิ่งแต่แล้ว บุ๋มก็สิมานั่ง ต้นใดที่ออกดอกแล้วบุ๋มก็สิมาบำรุงค่ะ นี่ค่ะ ปุ๋ยน้ำของบุ๋ม สูตรเดียว สูตรเก่า สูตรเดิมค่ะ บุ๋มเอาใส่แล้ว ฉีดไปละค่ะ ทางพุ้น ทางข้างบ้าน บุ๋มก็เลยเติมใหม่เป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง บุ๋มเคยเฮ็ดคลิปไปแล้วเนาะค่ะ ตอนนั้นบุ๋มไปบำรุงอยู่ค่ะ มุมทางพุ้น ทางมุมข้างบ้าน เดี๋ยวมื้อนี้เราก็สิมาบำรุงต้นนี้ ต้นนี้ถืกเป็ดแหบ พี่น้องเด้อ เบิ่งเป็ดแหบกินทางนี้เนาะค่ะ บุ๋มว่าแม่นเขาสิบ่ใหญ่ นี่เบิ่งฮอย เบิ่งฮอย แหบเหลือแต่ตอ บุ๋มก็เลย นี่ บุ๋มก็เลยตัดแต่งออกให้เขาค่ะ นี่เบิ่งฮอยเป็ดมากิน ไคอยู่มันใหญ่มา ก็แตกขึ้นมาค่ะ ถ้าอุณหภูมิมันดี อุณหภูมิดี อากาศได้เนาะ ก็แตกขึ้นมา เว้าแล้วก็สิพามาบำรุง บำรุงพริก สูตรเดียวสูตรเดิมพี่น้อง สูตรประหยัด สูตรประหยัดงบ เนี่ยค่ะ ประหยัดงบอีหลีเด้อค่ะ ปุ๋ยของบุ๋มค่าใช้จ่ายก็บ่ได้ใช้อิหยังหลาย เสียแต่ค่าน้ำตาลเท่านั้นค่ะ เสียแต่ค่าน้ำตาล ไข่บุ๋มก็เอาไข่เป็ดในคอกนี่ล่ะค่ะ เฮ็ดจุลินทรีย์ น้ำตาลที่บุ๋มเอามาเฮ็ดเนี่ย ก็เอามาหมัก หมักพวกเปลือกกล้วย หรือว่าหมักหน่อกล้วยเนาะ หน่อกล้วยบุ๋มก็ใช้วิธีขยายเอาค่ะ ตอนนั้นบุ๋มเฮ็ดเป็นสูตรหัวเชื้อเนาะค่ะ บุ๋มก็เอามาขยายเอา ขยายกับน้ำตาลดำ น้ำตาลน้ำอ้อยน่ะแหมค่ะพี่น้อง บุ๋มก็เอิ้นบ่เป็น เขาเอิ้นน้ำตาลหยังบุ๋มก็บ่รู้ จำชื่อบ่ได้ มีคนบอกอยู่ค่ะ นี่บุ๋มก็จะมาฉีด ฉีดแบบนี้ บำรุงแบบนี้ สูตรนี้บำรุงได้ทั้งใบทั้งดิน บำรุงดูๆ โลดค่ะ มันเป็นปุ๋ยอินทรีย์เนาะ เนี่ยฉีดใต้ใบแบบนี้ ถ้ามีมืออีกมือหนึ่งเนี่ย บุ๋มก็สิเปิดขึ้นแล้วก็ฉีดใต้ใบ เพราะว่าปากใบพืชมันอยู่หม่องนี้ค่ะ ถ้าเกิดเราฉีดตรงนี้นะ พืชของเรามันก็จะได้รับสารอาหารโดยตรงเลยเนาะค่ะเนาะ มันได้รับสารอาหารเร็วขึ้นกว่าทางรากค่ะ นี่ต้นพริกสังเกตเบิ่งว่าต้นพริกของบุ๋มแข็งแรงบ่อ่อนบ่โยกค่ะพี่น้อง ก้านก็แข็งแรงใบก็แข็งแรงถ้าเราดูแลพริกเนี่ยบ่ว่าจะเป็นพืชอิหยังต่างๆค่ะ ถ้าเกิดเราดูแลดีๆเนี่ย ให้เขาแข็งแรงใบพืชแข็งแรงเขียว ก็สังเกตได้ว่าแมลงก็จะว่าบ่มาค่ะบ่มีค่ะ พวกแมลงปากดูดเนี่ยมันจะมักอยู่นำพืชที่อ่อนแอหรือว่าใบอ่อนๆแบบนี้ค่ะเราสังเกตเบิ่งโลด เป็นหยังผักของบุ๋มคือบ่ค่อยมีเพลี้ยมีแมลงเดะค่ะ อาจจะเป็นช่วงนี้เพราะว่ามันอากาศร้อน แต่ว่าก็ให้เราระมัดระวังเรื่องเพลี้ยไฟอะ เพลี้ยไฟไรแดง ไรขาว แล้วก็แมลงหวี่ขาว แมลงหวี่ขาวปีนี้ยังบ่เห็นมาเด้อค่ะ ปีกายเนี่ยหลายคัก หลายคักค่ะ แต่ว่าปีกายนั้นบุ๋มใช้น้ำมันหอมระเหย ปีนี้ดับพันแล้วก็บ่จักค่ะ เนี่ยบุ๋มใช้วิธีป้องกันอันนี้ค่ะ นี่ ว่าจะเอาให้เบิ่งตั้งแต่คลิปอันนี้แล้ว อันนี้มันเป็นใบวอร์มวูดเนาะค่ะ หรือว่าเขาเอิ้นว่า sweet wormwood เนาะ ไม้วอร์มวูดค่ะ บุ๋มเอามาหมัก มันจะมีรสชาติที่ขม ขมติดคอ บุ๋มเอาไปลองเฮ็ดดื่มเป็นน้ำชากินบ่ได้เลยค่ะ ขมคัก ขมว่าแม่นฟ้าคักกว่าฟ้าทะลายโจรพู้นล่ะคือเนี่ยค่ะ เนี่ย กลิ่นมันจะออกไปทางใบหนาดอะค่ะ กลิ่นฉุนๆ กลิ่นจะออกไปทางใบหนาด ฉุนเหม็นเขียว แล้วก็รสชาติที่ขมเผ็ด ขมติดปากติดคอเลยค่ะ บุ๋มก็เลยเอามาขยี้ขยี้หมักไว้ถ้าฉีดพ่น บุ๋มฉีดพ่น บุ๋มบ่เห็นแมลงบุ๋มก็พ่นเด้ค่ะ เพราะว่าบุ๋มพ่นเพื่อที่จะป้องกันไว้เนาะ ป้องกันไว้ดีกว่าแก้ไขค่ะ ถ้าเกิดแก้ไขนี่ มันแก้ไขยากค่ะ เพราะว่ามันถูกทำลายไปแล้วเนาะค่ะ มันก็มีแหน่ใบกูดใบงอเขาเนาะ เพราะว่ามันโดนดูดกินใต้ใบ ดูดสารอาหารใต้ใบ มันก็เฮ็ดให้ใบของเราอะหยิกใบหยิกใบงอ ตาดอก จั่งซั้นจั่งซี้เป็น มันก็มีไวรัสตามมาเนาะค่ะ ทางที่ดีนะเราป้องกันไว้จะดีกว่าค่ะ นี่ล่ะ มื้อนี้บุ๋มก็มาส่ำนี้ค่ะ บ่ได้มาโดน มาคลิปสั้นๆ ต่อไปบุ๋มก็จะไปหาฉีด เดี๋ยวไปหาฉีดทางพุ้น ว่าจะสั้นๆก็เลยบ่สั้น ลวงเลยบัดนี้ ต้นนี้ก็สิปลูกทีหลังกว่าต้นเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ปลูกทีหลังบุ๋มเพิ่งแต่เด็ดใบให้ เด็ดใบไปให้ค่ะ นี่ ของบุ๋มก็อาจจะบ่ได้เป็นอินทรีย์ 100% เด้อค่ะ เพราะว่าพริกมันจะมีพริกต้นนี้สามต้นค่ะ ที่แฟนบุ๋มเลาซื้อมาจากข้างนอก เขาอาจจะมีปุ๋ยเคมีที่ผสมมาในกระถางเนาะค่ะ มันจะเป็นเม็ดสีเหลืองๆ บุ๋มเข้าไปค้นข้อมูลเบิ่งว่ามันคือปุ๋ยอิหยัง มันจะเป็นสีเหลืองสีเขียวคล้ายๆไข่แมลงนี่แหละค่ะ ตอนนั้นบุ๋มก็บ่รู้ บุ๋มว่าแม่นไข่อิหยังก็บ่รู้ ไข่จิ้งจกหรือไข่อิหยังก็บ่แน่ใจเนาะ บุ๋มก็เลยไปเรียนรู้เบิ่ง เขาบอกว่าเป็นปุ๋ยละลาย อิหยังก็ล่ะ ปุ๋ยละลายช้าบ่ค่ะ ที่มันไปบีบเบิ่งมันจะมีน้ำแตกเปาะออกมาค่ะ มันจะมากับกระถางพริกข้างนอก นี่ก็บุ๋มก็โซ ที่แรกบุ๋มว่าบุ๋มจะใส่ร่วม จะเซาปลูกเป็นอินทรีย์ค่ะ แต่ว่าน้อยที่สุด 90% เลยล่ะค่ะ 90% ที่บุ๋มบ่ได้เอาปุ๋ยเคมีมา เพราะว่าปุ๋ยมันก็มีปนเข้ามาจากพวกต้นกล้าพืชผักที่เราซื้อมาจากด้านนอกเนาะค่ะเนาะ เนี่ยค่ะ แต่ว่าบุ๋มก็บ่ได้ซื้อเลยค่ะ บ่ได้ซื้อปุ๋ยเคมีมาใส่พืชใส่ผักเลยค่ะ บุ๋มจะใส่เป็นดินออร์แกนิกเอาค่ะ เป็นดินออร์แกนิกมันก็ประหยัดไปอีกแบบนึง แต่ว่าดินออร์แกนิกมันก็จะแพงขึ้นแน่ แล้วก็ปุ๋ยนี่เฮาก็เฮ็ดใช้เองค่ะพี่น้อง ใจบุ๋มสิขาด เมื่อยขนาดเว้าซื่อๆก็เมื่อย เนี่ยค่ะ บอกแล้วบุ๋มก็สิฉีดทางนี้ ได้มาแล้ว ให้ฉีดบำรุงให้ จักหน่อยแดดก็มา ฉีดยามเช้าๆ 8 โมง 9 โมง 7 โมง 8 โมง 9 โมง ว่างยามใด ปุ๋ยนี่ฉีดโลดค่ะ มันเป็นปุ๋ยอินทรีย์เนาะ บำรุงไปโลด เบิ่งทางนี้ เห็นบ่ ทางนี้บำรุงไปแล้วค่ะ หว่าง 3 4 5 มื้อคืนหลังที่บุ๋มเฮ็ดคลิป บุ๋มก็บำรุง บำรุงฉีดพ่นให้เขา อันนี้เป็นพริกขี้หนูนี่ พริกขี้หนูสวน นี่ล่ะ บุ๋มก็สิมานั่งฉีดจั่งซี้ล่ะค่ะ 3 มื้อเว้น 2 มื้อเว้นก็ว่าไป ฉีดแบบนี้ ฉีดทางใบพืช ใบพืชใบผักของเฮามันก็แข็งแรง มันก็บ่มีแมลงมารบกวนค่ะ ก็คลิปนี้บุ๋มก็มาส่ำนี่ล่ะเด้อค่ะ มาเฮ็ดให้เบิ่งนิดๆหน่อยๆ บ่ต้องเสียเงินซื้อปุ๋ยเคมีค่ะ ปุ๋ยยังแพงอยู่ ปลูกบักพริกกินเอง บ่ต้องใส่เคมี ผลผลิตมันก็บ่ต่างจากที่เฮาใส่นั่นใส่นี่เนาะ ผู้เพิ่นปลูกบักพริกขายเพิ่นยังจักแม่นอิหยังต่ออิหยังเนาะค่ะ เท่าที่ไปเบิ่งมา เท่าที่เห็นไทพี่น้องทางบ้านเพิ่นเฮ็ดเนาะ จักเพิ่นใส่หยังแหน่ก่อนปลูก ฉีดดิน ฉีดนั่น ฉีดนี่ ฉีดยาเนาะพี่น้อง หลายอย่าง มันก็บ่ดีต่อสุขภาพเฮานี่ล่ะค่ะ สูดดมเข้าไปหลายๆ มันก็เป็นสารสะสมในร่างกาย มันก็เฮ็ดให้เฮาล้มเฮาป่วยได้ง่ายเนาะ เนี่ยปลูกกินเอง ปลอดสารเคมีเนี่ยค่ะ ปลูกแบบธรรมชาติ บักพริกมันเป็นพืชผักที่ปลูกง่ายอยู่แล้วค่ะ ถ้าเกิดดินดีเนี่ย เมล็ดหล่นลงไสมันก็เกิด แต่ว่าจะเฮ็ดให้มันดก ให้มันแข็งแรง ดอกบ่ร่วงเนี่ย เฮาเฮ็ดแบบใด รดน้ำจั่งซั้นซี้ บุ๋มก็เฮ็ดให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้บุ๋มก็มาส่ำนี่ล่ะค่ะพี่น้อง ดูแลรักษาสุขภาพกันทุกคนเด้อค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ